สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ยงซันนะครับ หรือว่าโซลนั่นเองนะครับ แต่เราอยู่ที่ ยงซัน station นะครับ ใช่แล้วทุกคนวันนี้เราก็จะกลับบ้านกันนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการขึ้นรถ KTX กันนะครับ ถามว่ารถ KTX คืออะไร รถ KTX ก็คือรถความเร็วสูงอย่างหนึ่งในเกาหลีใต้นะครับ เป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับ ก็จะวิ่งระหว่าง นอกเมืองกันนะครับ ไม่ได้วิ่งแบบระหว่างเมืองนะ ถ้าเป็นระหว่างเมืองก็คือรถไฟใต้ดินนะครับ ถ้าเป็นรถไฟ KTX เนี่ยก็เป็นรถไฟแบบวิ่งออกนอกเมืองนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการขึ้นรถนะครับ อย่างแรกนะครับ เราต้องมีตั๋วก่อน นี่คือตั๋วของเรานะครับ ในตั๋วก็จะมีรายละเอียดบอกเรานะว่าเราได้รถเวลาเท่าไหร่ ได้ที่นั่งเท่าไหร่ แล้วก็ได้ รอบกี่โมงนะครับ อันนี้ก็คือตั๋วของเรานะครับ ตั๋ว KTX ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตั๋วแบบกดเองนะครับ กดซื้อเองนะครับ ไม่ได้ไปซื้อที่เคาน์เตอร์นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรามาดูเบอร์รถนะครับ KTX 587 ยอนชา อันนี้ก็คือเบอร์รถนะครับ เบอร์รถก็คือ 587 จากนั้นนะครับให้ดูรอบเวลานะครับ รอบเวลาของเราก็คือ 12:15 นาทีนะครับ พอเรารู้แบบนี้แล้วใช่ไหมทุกคน เราก็ไปดูที่ป้ายนะครับ อันนี้ก็คือป้ายบอกรอบรถหรือว่าป้ายบอกเวลานะครับ ของเราจะเป็นรอบ 12:15 นาทีก็ยังไม่มานะครับ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ รถมันขึ้นถึงแค่ 11:03 นาทีนะครับ เราก็ต้องรอกันก่อนนะครับ รอให้มันขึ้นก่อนว่า ของเราเนี่ยต้องขึ้นทางที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกรายละเอียดของป้ายไฟอันนี้ให้นะทุกคน หมายเลข 10:38 นาทีอันนี้ก็คือเวลานะครับ เห็นข้างบนไหมชุนบันชีกันก็คือเวลาเริ่มต้นนะครับ อันต่อไปก็คือยอนชาชุงเลียว อันเนี้ยแปลว่ายี่ห้อรถนะครับ ก็คือยี่ห้อรถก็คือจะมีมูคูฮัว KTA แล้วก็ ITX นะครับ ส่วน อันถัดมานะครับ เป็นยอนชาบนโฮนะครับ ก็คือหมายเลขรถนะครับ หมายเลขรถก็คือ 1557 413อะไรเนี่ย เป็นหมายเลขรถนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับก็คือโทชักหยอกนะครับ ก็คือหยอกที่รถคันนั้นจะไปสิ้นสุดนะครับ ก็คือมีม็อกโพ มียงซานมีนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ดูเอาเองนะ อันที่5นะครับเป็นที่มันเขียนว่าทานึงกดนะครับทานึงกดก็คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นที่ 9 8 10 1 12อะไรเนี่ยก็ เป็นทางขึ้นของรถที่เราจะต้องขึ้นนะครับ ส่วนทียอนนะครับ หรือว่า delay นะครับ ก็คือเวลา delay ที่รถจะเข้ามาที่หยอกนะครับ ก็เป็นศูนย์หมดเลย ก็คือตรงเวลาทุกคันนะครับ ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ทั้งการดูตั๋วแล้วก็ทั้งการดูวิธีการขึ้นรถ แล้วก็อธิบายว่ารถยี่ห้อไหนขึ้นเวลาไหน แล้วก็ ขึ้นเบอร์ไหนนะครับ ตอนนี้ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปนั่ง ร้านกาแฟกันก่อนนะครับ เพื่อรอรถเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนึงครับว่ามันขึ้นยังไงเนาะของเรานะครับ เอาละนะทุกคนตอนนี้เราก็เกือบได้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ป้ายที่เราบอกนะก็ ขึ้นรอบรถของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหม เที่ยง 15 นาทีนะครับ KTX เบอร์รถ 587 ไปชองจูนะครับ ทางขึ้นก็เบอร์ 9 นะทางโกดก็คือเบอร์ 9 นะครับ ซึ่งตรงกับของเราเลย ซึ่งก็ตรงกับตั๋วของเรานะครับ ตั๋วของเรานี่เห็นไหม KTX เบอร์ 587 รอบ 12:15 นาทีอันแรกเลยนะเห็นไหม KTX เบอร์ 587 รอบ 12:15 นาทีทางขึ้นทางที่ 9 นะทุกคนเห็นไหมทาง 9 นะ หลังจากที่เรานะทุกคนรู้ว่าเราขึ้นรถเบอร์ไหนนะเราก็มองหาทางขึ้นนะครับ ของเราเป็นเบอร์ 9 ใช่ไหมนั่นเบอร์ 9 อยู่ตรงนั้นเห็นไหม เบอร์ 9 ครับ 7 8 9 ถ้าหนึ่งกดไปว่าทางขึ้นนะก็คือ 7 8 9 10 12 13 นะครับเขาบอกให้ไปทางนี้แล้วก็ไปตามนั้นนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นเบอร์ 7 เบอร์ 8 ก็ไม่ใช่นะทุกคน ก็เดินไปอีกโน่นเห็นไหมเบอร์ 9 เบอร์ 10
ก็หลังจากเราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ แล้วก็ดูให้มันแน่ใจอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าใช่ไหม 12:15 นาที KTX เบอร์รถ 587 ชองจูเบอร์ 9 นะครับ ก็ถูกแล้วเบอร์ 9 เบอร์ 10 ก็ดูให้แน่ใจนะครับ ว่าถูกกับของเราไหม นี่ตรงกับของเราไหมตรงไหมก็ตรงนะครับเบอร์ 9 โอเคก็เบอร์ 9 เบอร์ 10 เราก็ขึ้นไปนะทุกคน ทุกคนหลังจากเราลงมาเราก็จะเห็นเบอร์ 9 กับเบอร์ 10 ใช่ไหมทุกคน มันมีรถจอดอยู่สองฝั่งนะก็คือเบอร์ 9 เบอร์ 10 ก็มีรถจอดอยู่สองฝั่งนะทุกคนแต่เราอย่าตกใจนะว่าเราขึ้นคันไหนนะครับ เพื่อความชัวร์หรือว่าเพื่อความแน่ใจอีกทีนะทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูเบอร์รถนะครับ นี่ก็เป็นเบอร์รถนะครับ เบอร์ 8 แล้วก็ 587 นะครับ เบอร์รถ 587 587 นะครับของเรา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการขึ้นรถไฟนะครับ ก็ ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย